สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องแป้งที่มียานพญานาคนะคะ องค์นาคราชตามความเชื่อนี้มาเชิญปู่ศรีสุทโธเพื่อร่วมสนทนาธรรม แล้วก็ขอโชคขอลาภท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันว่าเราจะได้ตัวเลขมงคลเป็นเลขตัวไหนขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ส่งคือว่าสิให้ปู่ศรีสุโธมา แต่ว่าสิมาอีหลีนั่นเป็นแม่ย่าเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
อย่าขนลุก
เพิ่นอยากได้โตฟ้อนให้
ค่ะ หนูก็เปิดเพลงทุกวัน
นั่นล่ะ
ค่ะ
คือว่าเอิ้นพ่อมา อยากฟังคำพ่อเว้าแต่แม่ย่าเล่าว่า เราอยากแต่ฟ้อน อยากแต่ฟังให้โตนั้นได้ฟ้อนไวๆสิได้เปิดย่านเข้ามาสู่ลูกหลานแต่ละคนที่ว่าเป็นลูกหลานปกปักรักษาคุ้มครองมาแต่โดนเติบแล้ว
ใช่
ติดตามเบิ่งมาโดนเติบแล้วพอได้หากัน
เป็นใจหนูก็อยากรำอะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาหนูก็เปิดเพลงทุกวันนะคะ แต่ก็เดี๋ยวมีงานนะคะปู่
เดี๋ยวให้ย่าเล่าฟังก่อนเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ก่อนสิปู่สิบอกแม่ย่านั่น คือต้องบอกตามความจริงว่าบ่ทันฮอดเวลา ถ้าฮอดเวลาแล้วลูกหลานสิไปตามคำเว้าทุกประการเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เออ มื้อนี้พ่อท่าลูกอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ เมื่อคืนหนูก็ฝันเห็นงูอะค่ะปู่สีดำใช่ไหมคะคือ ถูกแล้ว ปีนี้หนูเป็นไงบ้างคะ
ดวงวาสนาลูกสิผ่านอุปสรรคทุกประการ
กิจการ ค่ะ
ที่ผ่านมาในชีวิตมันเป็นการลองเล่น
ทดสอบใช่ไหม
แม่น ลองเล่น
ทดสอบใจคนด้วยไหม ที่คน
คนบ่ดีมันหมดไปแล้วล่ะ เราห้ามอ่านใจเขาออกหมดแล้วล่ะลูก
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี่เป็นหน้าที่การงานเด้อแต่ว่าบ่ต้องถิ่มพ่อกับแม่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทิ้ง
เออ จังได๋ให้กราบเท้าพ่อกับแม่โตที่ให้กำเนิดก่อน
ค่ะ
ยังโตก็สิเฮ็ดได้คือทุกอย่างที่โตสมปรารถนาเด้อลูก
ค่ะ
ก็อีกนั่นปรึกษากันอยู่พ่อก็ว่าสิเอาตามพ่อบอกแนะนำนะครับ
หนู
มื้อบวงสรวงลูก
เปิดเพลง
วันที่
หนูก็บางครั้งหนูก็อยากรำค่ะ ไม่รู้เป็นไรค่ะ
มันเป็นลูกหลานกันแฮงเด้อลูกเด้อ
ครับพ่อ
ลูกหลานกันน่ะที่ว่าตามอดีตชาติเพิ่นแลกันอยู่
ครับ
อีนาง ข้าวนี่เชื่ออยู่เจ้าของเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
เด้อ
จ้ะ
ซื้อเจ้าของ
มันค่ะจะซื้อขึ้น
ให้เป็นอันอยู่เจ้าของเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าแม่บ่ฮักพ่อบ่ฮักบ่ให้ลูกให้หลานเจ้าของ
ค่ะ
เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เป็นแนวนั้นล่ะ เป็นตามอายุโตนั่นล่ะลูก
จ้ะ มันชอบออกน้อยด้วย
เป็นอายุเจ้าของล่ะลูก
ค่ะ
ยังก็คืนไข่ต้มมา เดี๋ยวพ่อสิไปเอิ้นบริวารมารับเอาไปเด้อ
จ้ะ
บุญทานที่โตเฮ็ดนั่น พ่อสิเอิ้นให้บริวารแต่ละองค์เอาไปใช้
ค่ะ
นำว่าอดีตชาติได้เป็นลูกหลานปู่ศรีสุโธ เกิดมานี่ก็เลยได้นำมาให้รักษาให้คุ้มครองให้เกิด
ค่ะ
ให้อยู่กับผู้ที่มีบารมีบุญได้เลี้ยงดูแบบว่าเป็นผู้มากดี ผู้มีฐานะเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เออ บ่มีหยังดอกลูก แต่ว่าการนั้นโตอยากเฮ็ดอีหยังให้โตนั่นได้ศรัทธาอยู่กับพ่อ พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าที่ดูแลปกปักรักษาโตอยู่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
อันกิจการของโตนั้นที่ว่าสิเฮ็ดให้ผัวเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นนั่นมันก็เป็นไปได้ แต่ว่าความที่ว่า โอ้ย พ่อโตก็บ่ห้าม แม่โตก็บ่ห้ามเนาะ ลูกเหล้ากินเหล้าก็ในเฮือนก็ยังเฮ็ดกันได้
ค่ะ
ให้มื้อใดถ้าว่ากินเหล้าในเฮือนให้จุดธูปบอกพ่อบอกแม่ย่านำเด้อลูกเด้อ
ถ้าแฟน
คนนั้น
จ้ะ หนูถ่ายรูปไว้ค่ะ หนูก็แปลก มันอัศจรรย์มาก หนูก็ถ่ายรูปให้เพื่อนดู ถ่ายไว้อยู่ค่ะ
ถ้าลูกบ่เชื่อน่ะ
หนูเชื่อค่ะ หนูก็เลยถ่ายรูปไปหลายรูปค่ะ
ปกปักรักษาอยู่กับพระพุทธเจ้าองค์ เพราะว่าหน้าที่ของพ่อก็คือว่าเบิ่งดูแลพระพุทธเจ้าให้ท่าน
ค่ะ
ได้แสวงบุญ ได้ต่อบุญให้หมู่มนุษย์ ผู้ทุกข์ผู้ยากสิได้ขึ้นมาจากโคลนตมเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
มันที่ได้ขออนุญาตปู่นะครับ
วันที่ 25ไปฟ้อนให้เพิ่นบ่ได้บ่
วันที่ 25อยู่ไสพ่อ
อันที่วัดอีหยังโตสิไปรอบบ้าน
อ๋อ วัดเขาหนองพะแนงได้อยู่พ่อได้อยู่ วันที่บวงสรวงอันปู่ตา ครับพ่อได้อยู่
มันสิเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะลูกเด้อ
ค่ะ
ต่อไปโตนั่นอ่านใจคนออก
ค่ะ
มาที่นี่ผู้ที่ว่าไม่เฮ็ดให้โตอันบ่ดีนั่นมันสิคลายออกไปเด้อ
ก็แล้วก็มีคนหนูว่าหนูเยอะนะญาติญาติ แต่หนูก็คงจะเขาอาจจะไม่รู้เนาะ
บ่มีหยังดอกลูก
ค่ะ
มันเป็นคือว่าในหมู่ที่เฮาเกิดมาเป็นเด็กน้อยอยู่เพิ่นก็มีคำว่าเชื่อแน่กับบ่เชื่อแน่
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ให้ผู้ใดมาปิดมายากนำเฮาแม่นบ่ลูก
ใช่มีแต่คนไม่อยากน้ำหนู
เออ
หนูก็ไม่ได้ทำลายใครไม่ได้ว่าใครแต่มีแต่คนแบบมา
แม่น
อืม
บ่มีหยังดอกลูกอันการนี่ก็คือว่าคนเฮามันคิดบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคิดนั่นมันบ่คือกันมันก็เลยเว้ากันบ่ฮู้เรื่องแน่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ที่ว่าโตอันกราบไหว้ละ
จ้ะ
เออน้ำพ่อก็ได้กินอยู่ที่โตเปิดในซุมื้อนั่น
จ้ะหนูก็ กิน ตามว่าค่ะก็ หนูก็ชอบกิน
เฮีย ปู่ ที่ท่านปู่ทวงไข่นะมือคือ <laughs> ว่าจะส่งไข่ให้ท่านมื้อเช้า
เอา
เออ
เนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นพ่อก็ได้
ทวงไข่เก้าฟอง
เย็น
เก้าฟอง
แต่ที่หนูฝันแม่ย่าศรีปทุมใช่ไหมคะวันก่อน
ปูเจ้าไข่ไก่ไข่เป็ดถามดิ
แม่น
ไข่ไข่ไก่
แม่ย่าเพิ่นมาเด้อลูกเด้อ
ไข่ไก่นะ
เพิ่นอยากทักอยากท้วงบ่ให้ลืม
เดี๋ยวเย็นนี้ไปซื้อเลย
ค่ะ
บ่ให้ลืมว่าอีนางนั้นเป็นลูก
ค่ะ
เพิ่นได้ปกปักรักษาคุ้มครองมาแต่เด็กน้อยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในการนั้นเพิ่นก็มาคือว่าเบิ่งแลลูกเต้านั่นล่ะลูก
จ้ะ
เออแม่ย่าเราบุญหลายเด้ล่ะ
ค่ะ
ตามรักษาโชควาสนากับพี่ใหญ่คือกันเด้อถ้าว่าเพิ่นบุญกุศลจากตัวเองเด้อลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนนะพี่
โอ้แล้วสิ่งที่หนูขนลุกคืออะไรคะมาก
มาตกคลอง อืม
เพิ่นผ่านมาแม่ย่าคือตะกี้ล่ะลูก
ๆขนลุกเกือบทุกวันเลยค่ะปู่
แม่ย่าเพิ่นผ่านหลังอีนาง แต่ว่าอีกการหนึ่งคือนางนั้นบ่ทันได้เปิดคู่เต็มเด้อมันผ่านได้
ใช่
เพิ่นเอิ้นว่าเปิดจิตเด้อลูก
ครับ
เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ก็เชื่อเด้ออ้วนเด้อ
ครับผม
พ่อนั่นอยากให้โตได้ม่วนเด้อ
ครับ
บ่แม่นว่าทุกๆอย่างๆอยู่
ครับครับ
เออ
เออลูกที่
นำคำว่าที่โตได้ไปสู่หม้องนั้นโตก็เหลือเชื่อว่าจังได๋ซื่อสิได้ไป
ครับ
ถ้าบ่มีบารมีของบุญปู่ศรีสุโธโตสิได้ไปเขาสิเอิ้นหาโตบ่ครูอาจารย์เก่งๆก็มีตั้งหลายอย่าง
ครับ ครับพ่อครับลูกก็รู้อยู่ว่าเป็นบารมีพ่อ ลูกก็บ่ได้ขัดหยัง
ให้มีความมั่นใจเจ้าของเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เพิ่นน่ะเบิ่งโตอยู่นั่นหลายคนอยู่
ครับผม
ถ้าคืนเพลงนี้นางมันฟ้อนได้เลยต้องเจิมจิตไอ้เพิ่นแน่เด้อลูกเด้อ
ครับพ่อครับ
เบิ่งเป็นลูกเป็นหลานเด้อลูก
ครับพ่อ
หนึ่งที่ว่าเป็นเจ้าของดินเก่าเพิ่นก็รับบุญจากโตคือกัน
จ้ะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเนาะ
อืม
ที่เพิ่นขายที่ให้นางนั่นที่เพิ่นตายก่อนวัยสมควรนั่นนะ
อ๋อที่เพิ่นมาแทรกใช่ไหมคะ
บ่
อ๋อ
ผีเจ้าของที่ดินเก่านั่นนะลูก
ค่ะ
อันนี้นางได้สวดมนต์เพิ่นก็มาถาอาบอยู่ด้วยกัน
จ้ะ ถ้าคนที่แทรกร่างเข้าไปเกิดได้ใช่ไหมปู่
เพิ่นบ่ได้ติดข้ามอีหยังกับอีนางล่ะ
เอาไปเกิดแล้ว
อันคนที่ตายนะเชื่อแน่บ่เชื่อแน่แต่ว่านำเฮานั้นบ่เคยเฮ็ดอีหยังให้ว่า
จ้ะ
เป็นว่าครอบครัวนั้น
จ้ะ
ได้มาหน้าบากบั่นสู่นำเจ้าของ แต่ว่าต่อไปนี้มันเป็นพรบารมีของลูกหลานเกิดมา
ค่ะ จ้ะ
บุญเก่าตามหนุนนำมาเด้อลูกเด้อ
สาธุ
บ่ให้เชื่อก็อยากเชื่อบ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อมาสั่น
โอ้ปาฏิหาริย์
จ้ะ หนูถ่ายไว้หนูคงคิดว่าไปหาปู่อะคิดในใจ
เบิ่งแรกก็พระพุทธองค์นั่นล่ะ
แสง โอ้ขึ้นเองอย่างนี้เลยเหรอ
จ้ะหัวขึ้นนี่เลย
เนี่ยนะคะ ตรงนี้
ไปลำบากบ่ลูกทางนั้น
อันยังบ่รู้คือกันพ่อแต่ว่ามันไกลอยู่ครับ
ถ่ายได้นะ
อุดร
เป็นปาฏิหาริย์ของน้องแป้งนะที่เจอที่บ้าน
แต่ว่าลูกก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด
ปู่ก็มาพูดเมื่อกี้นะคุณโจ้
แสงในโทรศัพท์นี่
คุณโจ้หนูก็ได้ให้คุณโจ้ดูตอนแรกเนาะ
คล้ายๆพญานาคก็คล้ายเนาะไม้เท้าก็คล้าย
ใช่แต่หนูว่าบอก 19ตอนแรกแล้วไอ้ยหนูบอก 12
แต่ภาพอะหนูยังไม่ส่งให้คุณโจ้ดู
ค่ะก็ท่านบอกว่าอยู่ข้างพระพุทธ
อืม
แต่ว่าน้องแป้งเคยบอกเลขอันตัวนั้นนะตัว
มีหลายๆภาพ
ว่าพุ่นล่ะสิเลยไป
คงจะ
แสงเกิดขึ้นตอนไหนจุดสวดมนต์หรือว่ายังไง
กราบพ่ออยู่ทางนอกทาง เพราะว่าบ่เคยไปจักเทื่อ
ตอนเช้าค่ะ
เออ
ขึ้นเอง
ครับผม
ใช่
ตอนเช้าขึ้นเองมองเห็นหลังหิ้ง
ได้ครับ
เออเสียง
พระเลย
ใช่ค่ะ
ยาว
โอ้ก็เลยถ่ายไว้ดู
สิ พ่อมาอาบน้ำลูกเด้อ
มันแปลกค่ะหนูก็คงจะปู่อะเป็นอาหารให้เห็น
ครับพ่อ
ทางน้ำนี่ได้ไปใคร
อืม เป็นปาฏิหาริย์ที่เชื่อว่าเกิดจากปู่มาแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นที่บ้านนะ
ให้โทษเอาไปแม่นำเด้อ ให้แม่อาบให้เราพ้นทุกข์พ้นโศกเด้อ
ครับครับ ก็เป็นห่วงทั้งแม่นำ
ที่ 19 นะคะจะไปเอา
พอดีเนาะ ผมนะ
ไปคำชะโนดกัน
มีปู่ศรีสุโธจะมา
อ๋อ
เขาฟันหลายเทื่อละเดี๋ยวนี้
ทางท่าน
ค่ะ
อืม
ครับ
ไม่
แม่ย่านั่นเขาฟันนี่นางหลายเทื่อละเดี๋ยว
ไม่เคยอยู่ นั่นทีนะ
ท่าน
นี้
ค่ะ
บอกให้ต้มไข่
แต่เมื่อวานก่อนเห็นชัด
อ่า เย็นนี้ต้มไข่แล้ว
เห็นแม่ย่าถือเงินแจกคน
อืมฝันเห็น
หนู จะเอาก็ตื่นพอดีค่ะ เห็นแม่ย่าถือเงินคนมาเอาเงินนะคะแม่ย่าก็แจก
จิตมันไปผูกพันกับแม่ย่าหลายแล้วเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เออ เพิ่นบ่ทิ่มบ่ปาดอกเพิ่นสิเฮ็ดให้นางนั่นร่ำรวยเป็นเศรษฐีอยู่ดอกลูก
สาธุ
ไข่ต้มคือเก่า
ไข่
ไข่ต้ม
วันพระ
วันพระวันที่ลูกอยากได้โชค
วันอยากได้โชค ถ้าอยากวันได้โชค อยากได้โชคเอาไข่ขึ้นถวาย
เก้าฟอง
ไข่ไก่เก้าฟอง
ไข่เก้าฟอง
จังสิเด้อลูกเด้อ
ตลอด เราไปไหน
เป็นคนที่ว่าจิตใจบ่ปกติ คิดว่าเห็นงูนั่นคิดว่าเป็นเรื่องเล่น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใจดีๆแล้วให้คิดวิเคราะห์เบิ่งมันสิมีเพศภัยอันตรายกับคำบอกกลับคืนมา
ค่ะ
เจ้าของไปบอกว่าไผมันสิกลับคืนมา
ค่ะ
บ่ค่อยเป็นสุข
ค่ะ
บ่ต้องไปคิดหลายนำเขาดอกลูก
จ้ะหนูเตือนเขาอยู่ว่าระวังเขากำลังอะไรเขากำลังไกลใจอะค่ะมันคือนี่
บอกว่าโชคอยู่ในอายุเท่าไหร่
หนูไอ้มัน26 ยัง 27
พศหรือว่าอายุเนาะ
26
26แต่เมษายนนี้จะ27ก็ซื้อขึ้นซื้อลงค่ะ
อือหือ
นะคะอายุ
26ยัง 27ซื้อขึ้นซื้อลง
26ย่าง27พ่อปู่บอกว่าโชคอยู่ที่อายุน้องแป้งนะคะ
7 7กับ1ตัวเดียวกันค่ะ
แต่ว่าพูดแล้วไม่ได้คิดนะปู่ก็ไม่ได้คิดนะ
แป้งจับก้านธูปมานะคะ
นี่นะ
ได้เป็นตัวเดียวกัน
เสียงหวยไทยเลยนะเพราะว่าหนูฝันได้สองตัวเนี้ย
เนี่ยค่ะเนี่ยฟันได้สองตัว
ฝันได้ตรงๆสองตัว
อ่ะตัวนี้ฝันได้
แต่ สองตัวเนี่ยฝันว่าเห็นตัวเลขอยู่ในทองคำแท่ง
ถ่ายรูปกับน้องแป้ง
แต่7นะก็เอาไว้ใส่
ใช่ก็เนี่ยน้องแป้งบอกตะกี้
อันนี้คือตัวเลขที่ฝันก่อน
หนึ่งซองค่ะฝันว่าเห็นตัวเลขอยู่ในทองคำ
ใช่
อ๋อ 12
เอาไปเสียงโชคหวยไทย
เสร็จแล้วก็น้องแป้งก็บอกว่าอายุตัวเอง
แล้วตอนปู
อันนี้การทูบ่
มาทรงก็บอกว่าจะได้โชคจากอายุเนาะ
นะ
ก็อายุน้องแป้งก็26ย่าง27พอน้องแป้งจับธูปจุดก็172นะคะ
อืม อืม ค่ะ
เสียงหวยไทยฮานอยก็ได้
ตะกี้น้อง ตะกี้อัน
ลองเสี่ยงโชคดู
ใช่ค่ะ
โชคประจำวันวันนี้ แล้วก็เป็นโชคใหญ่ด้วย
ใช่สามตัว
3ตัวตรงเพราะว่าน้องแป้งเคยได้3ตัวตรง
น้องดุ้งถ่ายรูปให้หน่อยสิลูกถ่ายรูปน้อง
ค่ะหลังจากที่น้องแป้งกลับนะคะก็มีลูกศิษย์มาส่งหลวงปู่ข้าวแห้งนะคะก็ได้ตัวเลขที่หลวงปู่ให้มาตาม
ก็แล้วแต่มองเอาเนาะ
ภาพนี้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปพิจารณาเอาว่าเห็นเป็นตัวเลขไหนนะคะขอให้ตัวเลขนี้ปังๆโชคดีโชคเฮงๆสำหรับทุกท่านนะคะ
เอา หาหน่อยอะไรทันด้วย ทันด้วย
ได้ค่ะ
เออจะเล่นมันก็ใช่ไหม
ลองดูกลับไปนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเป็นธูปทองนะคะนำมาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควันไม่ฝุ่นนะคะก็ จะช่วยในด้านของฝุ่นค่าฝุ่น PM ก็จะทำให้ อากาศบริเวณที่เราจุดธูปก็ไม่ฟุ้งไม่ฝุ่นไม่กระจายนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาทางไลน์ด้านบนของหน้าจอเลยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ